สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับบิ๊กแล้วค่ะมื้อนี้กะ กลับมาเจอในมุมนั่งอยู่ในเฮียน <laughs> นั่งอยู่ในห้องนะคะเพราะว่าช่วงนี้เนาะประเทศอังกฤษเนาะ มันค่ำง่ายเนาะตอนเนี้ยบ่าย 2บ่าย 3เนี่ยก็จะเริ่มมืดแล้วนะจ๊ะก็เลยมานั่งกินอันนี้ซื่อดอกเพราะว่าบ่มีหยังเฮ็ด
Yep, this is,
จะให้เบิ่ง คนอะไรไม่มีหู
as we say in these kind of situations, ideally poised.
<laughs> ปี แกะบักอันนี้เนาะบ้านเฮาเอิ้นหยังเนาะลืม
As the players re-enter the arena.
ลูกทับทิมเออเม็ดทับทิมเนาะ
Week for the snooker this week.
บ่ฮู้ว่าเพื่อนๆได้ยินเสียงบีบ่กะ เสียงเมื่อกี้นี่บีแกะไว้ตั้งแต่2มื้อที่แล้วเนาะ มันบ่มีความอยากเลยจ้ะทุกคนจ๋ากะ
And amidst a sea of
ลูกทับทิมบ้านเขานี่บ้านอยู่อังกฤษนี่ก็สิแบบออกส้มๆเนาะวันนี้ก็บ่มีหยังเฮ็ดดอก ช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดงาน ก็เลยแกะเอาไว้นี่ก็เอามากินเล่นก่อน กินพอได้กินส้มไหมจ้ะทุกคนจ๋า มันบ่หวานมันบ่หวานมันเปรี้ยวเปรี้ยวแห้ง เปรี้ยวแบบ ถ้ากินกับน้ำพริกก็คือสิได้กินอยู่แต่ว่าปีบ่มันบ่มีความอยากกินแบบนั้นเนาะนี่ก็สิมานั่งเล่นกันซื่อๆดอกเพราะว่าบีบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปแล้วเนาะเพราะว่า ความรู้สึกก็คือมันขี้คร้าน <laughs> มันเป็นจั่งใดคือขี้คร้านคักแท้ ไม่กินกันค่ะ ส้ม ให้เบิ่งก่อน ส้ม มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่ามันออกส้มๆหวานๆจักหน่อยเนาะ มันบ่คือบ้านเฮาบ้านเฮาแต่ แม่นบ่ล่ะแม่นแหละเพราะว่าบ้านเฮาอะถ้าเฮากินไป ขออภัยถ้าเว้าบ่ชัดเด้อจ้ะเพราะว่า บีเนาะบีก็บอกจั่งซี้แล้ว บ้านเฮาอะที่ว่าไปซื้อกินอยู่แถวบ้านอยู่ประเทศไทยเนาะมันก็สิออกแบบหวานๆจักหน่อย หวานๆอยู่แต่ว่า อยู่นี่มันออกไปส้มไปเลย เหมือนแบบว่าเขารับมานะจ๊ะทุกคนจ๋าเขารับมาแล้วที่นี่อุ้ยน่ะหล่น รับมาเป็นแบบหน่วยอ่อนๆเนาะ แซ่บอยู่เด้อ คลิปนี้ก็บ่มีสาระอีกแล้ว เราสิเห็นแต่บีนั่งกิน มานั่งเล่นนั่งคุยกันเนาะ เพราะว่าบีบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปลงกะ เพิ่นๆคือสิบ่ได้คิดฮอดกันดอกแต่ว่าเอาลงซื่อๆเนาะ เพราะว่า ช่วงนี้เนาะอันช่องของบีนี่เริ่มได้ สามารถสร้างรายได้เนาะค่ะเนาะก็บอกง่ายๆก็ถือว่าสามารถทำเงินได้แล้วก็เลยว่า ถ้าเฮาลงคลิปไปคลิปนึงเนี่ยเฮาก็อาจสิได้จักหน่อยเนาะก็แบบว่า ได้บ่หลายปานใดดอก แต่บีก็บ่รู้ว่าได้เท่าใดเพราะยังบ่ได้แบบว่า บีเพิ่งตั้งค่าที่ว่าน่ะเว้าติดๆขัดๆ กินก่อน บีเพิ่งตั้งค่าการชำระเงินไปเนาะจ้ะเนาะเมื่อวานนี่ แต่รอเบิ่งว่าเดือนหน้านี่สิได้เท่าไหร่เนาะ ไปมาดูนำกัน คลิปหนึ่งกะบีคิดว่าเฮ็ดลงไปคลิปหนึ่งก็น่าจะได้ประมาณ 40-50 กะเฮ็ดไปก่อนเนาะ <laughs> ไผสิมักกะมักไผบ่มักกะ บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดไปซื่อๆดอก ส้ม แซ่บอยู่ กินเบิดนี้คือสิท้องเสียพุ่นจ้ะ ท้องเสียอีหลี ให้เบิ่งไกลๆเห็นบ่ สิหาแนวตั้งไว้ก่อนให้เพื่อนๆได้เห็นนำเนาะ หาผ้าก่อนเด้อ นั่งอยู่ในห้องนอนจ้ะทุกคนจ้ะบ่ได้เฮ็ดหยัง หาบ่เจอ นั่งอยู่ในห้องนอน
The top horse,
ช่วงนี้อังกฤษหนาวค่ะหนาวแบบแห้งๆอธิบายยังไงดีมันแบบ ลางหม่องกับฝนตกลางหม่องกับหิมะแต่บ้านบีเนี่ยคือ มันหนาวแห้งๆหนาวแห้งๆ แล้วบีนี่ก็เพิ่งไปอันนี้มาเนาะไป ฉีดวัคซีนมาเมื่อวานก่อนนี่จ้ะทุกคนจ้ะ ไปฉีดวัคซีนมาเมื่อวันพุธเนาะมื้อนี้เป็นวันศุกร์ ที่ว่าไปเฮ็ดคลิปเนาะจ้ะ กะ ไปฉีดวัคซีนมาเมื่อวานนี้ มีความรู้สึกคือจั่งเจ้าของเป็นไข้เนาะดีที่ว่ามันบ่ได้อันแพ้แห้งปานใดเนาะจ้ะเนาะ ดีที่ว่ามันบ่ได้แบบความรู้สึกแบบเหมือน ฉีดรอบแรก นี่คือคนสิตายรอบสองกะไข้แน่ รอบนี้รอบสามมากะเมื่อวานนี้เป็นไข้ๆมื้อนี้กะโอเคอยู่เนาะแต่ว่าบีสิเจ็บโอ้ยนั่น สิว่างสอยกะยามันเฮีย แต่ว่าบีสิเจ็บช่วงเนี้ยไตรักแร้แม่จ้ะ มันสิเจ็บคือจังถืออีหยังแท่งกับบ่ฮู้ปีกับบ่ฮู้กัน แต่เจ็บมา2มื้อละแต่มื้อนี้ไข้แน่ค่ะทุกคนจ้ะ
Now this will be a good test of
ทั้ง3เข็มของบีเนี่ยบีได้ฉีดเป็นไฟเซอร์นะจ๊ะ บ่ได้ผสมบ่ได้อีหยังเนาะ
Good test of how he's doing.
สมๆมากินน้ำกันเด้อ อ๋อเฮียอีกแล้วคือเฮียดุค่ะ กินวันนี้คือสิท้องเสียแต่ว่า กินพ่อแก่ขัดไปค่ะเพราะว่าบีสิกลับไทยแล้วเนาะ บีกลับไทยเดือนหน้าจ้ะทุกคนจ๋าครับสิกลับไปอยู่ไปพักอยู่พัทยานะแต่ว่า สิพักอยู่2ที่เนาะพักอยู่พัทยานะกับพักอยู่บ้านบีน้ำเนาะ ก็ถือโอกาสไปเที่ยวนํพักอยู่พัทยาเพราะว่า อันมันมีพิซซ่ามันมีอาหารให้ไอ้ทอมกินเนาะเพราะว่าหาอาหารง่ายๆจังซี่เนาะบ้านเฮากะ ไปพักอยู่บ้านบีกะเพราะว่าบีก็คิดฮอดพ่อกับแม่เนาะกะไปอยู่กับเพิ่น ใช้เวลากับเพิ่นเนี่ย
Sometimes going in off isn't
เพราะว่าซุปีอ่ะปีคิดว่า สัญญากับเจ้าของมาสิกลับบ้านให้ได้ซุปีเนาะ
Playing some cue ball, but
จังไดก็ต้องกลับเพราะว่า อยากไปเจอพ่อกับแม่ ถ้าห่างเว้นไปเป็นปี2ปีสิก็อยากมาได้เจอเราเนาะอนาคต มาอนาคตอิหยังก็เกิดขึ้นได้ เจ้าของนี่ก็ป่วยนำแล้วก็ จังไดก็ตามขอให้เจอพ่อกับแม่เนาะจ้ะเนาะ คิดอู้นั่นเฮีย มันขี้หายแต่ทุนจ้า เอาเก็บใส่จานขึ้นก่อนนะมันเอียง อะ
Red in a lane.
เนี่ยแต่ว่าไม่อย่างรู้ละ ว่าเฮ็ดเอียงเนาะ
It's a good shot.
เราเพราะว่าที่ว่าบีบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเพราะว่าบีอยู่กับไอ้ทอมนำไอ้ทอมเรากะ อัน เวลาอยู่กันสองคนนี้เฮาสิมาพักผ่อนเนาะอยู่ประเทศอังกฤษแต่ว่าคุยกันอยู่ว่าถ้ากลับไทยไปเฮาสิไป อันให้คลิปเล่นนำกันอยู่เนาะ กะช่วงนี้บีกับเริ่มขี้ขลาดขึ้นกัน <laughs> แต่ว่าขี้ขลาดอีหยัง บีคิดว่ามันเป็นเพราะอากาศหนาว อากาศมันหนาวนำ แล้วก็เฮ็ดให้คนแบบ บ่มีอารมณ์เฮ็ดอีหยังมาจ้ะทุกคนจ้า คนอื่นอาจสิบ่ได้เป็นหยังแต่ว่าสำหรับบีบีเป็นเนาะ
To kill the speed of the cue ball. The cue ball
นี่ มาเด้อจ้า บีว่าบีอาจสิเหลือไว้อยู่ อาจสิเหลือไว้นะก็เอาไปเฮ็ดใส่กับอันน้ำพริกเนาะกินมื้อหลัง สิมากินให้เพื่อนๆเบิ่งนำดอก มีพริกมีหยังเป็นจะแซ่บกว่าเนาะ
Snooker all over when you're straining for something. You don't get the break when you're flying, you do.
ช่วงหน้าหนาวเนี่ยกับช่วงที่ว่ามันมีโควิดตัวใหม่เข้ามาเนาะอยู่อังกฤษเนี่ยโอไมครอนอิหยังนะ
Yeah, that was
ช่วงนี้
when it started
อัน เฉพาะที่ว่าเป็นเชฟเนาะอันทำอาหารเสร็จสิบ่ค่อยมีงานนะจ๊ะทุกคนจ๋าคือทรงผมคือขี้หายจ้ะ
That shot at all.
อันที่ว่าเป็นเชฟเนี่ยทำงานเป็นเชฟเหมือนที่พวกบีกับไอทอมเพนเนี่ยสิบ่ค่อยมีงานนะช่วงนี้เนาะทุกๆปีแหละช่วงเนี้ยสิเป็นหน้าหนาวเขาสิบ่ค่อยมีอิหยัง
Cue ball all the way back to baulk there.
แต่ว่า ช่วงหน้า อันหน้าร้อนเนี่ยสิมีงานหลายเนาะจ้ะช่วงนี้เราก็พักผ่อนไปรอเวลากลับไทยเนาะแต่ว่าวันที่24 25เนี่ย อาทิตย์หน้าเนี่ยคือบีไอทอมสิมีงานแล้วเนาะเพราะว่าเขารับงานแบบว่าเป็นของ VIP เป็นงาน VIP ที่ว่า ไปบ้านลูกค้าหรือว่าลูกค้ามาเช่าบ้านจังซี่เนาะเราก็ไปเฮ็ดอาหารให้เขาก็ มีบ่หลายค่ะเขาสิเป็นครอบครัวเท่านั้น ก็ถือว่าค่อนข้างดี
The path of the
เพราะว่า
got a natural angle
รายได้ในช่วงเนี้ยรายได้ในช่วงที่ว่าเป็นช่วงคริสต์มาสเนี่ยนะก็ อันช่วงปีใหม่จังซี่เนาะสิได้เงินคูณ2ค่ะ ดี คือดี ดีเพราะหยังดีเพราะเงินคูณ2
Going
ค่ะเฮ็ดไปเลยค่ะช่วงไหนก็คือดีเพราะว่า ก็ดีอะดีสำหรับบีกับไอ้ทอมที่ว่าจะได้เก็บเงินเฮาจะได้เก็บเงินน้อยนึงก็ได้อะแต่ก็เฮาจะได้กลับไปอยู่ไทยเนาะจ้ะไปบ่ได้ไปอยู่ไทยดอกไป อันกลับไปไทย3เดือนเนาะจ้ะเนาะ
Right at the interval over there.
พอดีเลยสิได้มีเงินพอได้ใช้ได้สอยเนาะจ้ะเนาะ
Maguire scored 15 points in the first half.
รอเวลากลับไทยไป เพราะว่า สุดปีเนี่ยบีกับไอ้ทอมสิกลับไทยแล้วเนาะ ปีที่แล้วก็กลับไทยเดือนกันยา ปีนี้กลับบ่ได้เพราะว่าเป็นวีซ่าของบี วีซ่าของบีเนี่ยออกจากประเทศอังกฤษได้บ่เกิน90วัน บ่เกิน90มื้อ เฮาก็เลยคิดกันว่าช่วงใดเป็นช่วงที่ว่าอังกฤษหนาวที่สุดเฮาก็สิหนีไปช่วงนั้น ก็สิเป็นช่วงเดือนมกรากุมภามีนาเนาะไอ้ทอมบอกสิเนาะก็เลยคิดว่าเออโอเคเฮากลับไปช่วงนี้ดีกว่าเฮากลับไปปีใหม่ มันก็บ่ได้ปีใหม่ดอกก็เลยไปแล้วล่ะแต่ว่าก็เดือนมกรากุมภามีนาเฮาก็กลับมาเมษา ช่วงเมษาเฮาก็คือมีสิเริ่มมีงานเฮ็ดแล้วเนาะงานก็เริ่ม เมษามิถุนานี่งานเริ่มเข้ามาละ เมษามิถุนากรกฎากรกฎางานเต็มๆเลย เป็นงานที่แบบบีมักมากเป็นงานแรกของบีเลยคิดว่าหวังว่าปีหน้านี่คือสิบ่มีอีหยังแบบว่า ติดขัดเนาะแต่ว่าเรื่องโควิดโคหยังสิเนาะพวกไมคอนอีหยังเสียโอไมคอนน่ะถ้าว่ามีหยังเกิดขึ้นนี่คือ บีสิพาทุกคนเดินไปดูอัน งานแรกของบีเนาะเพื่อนๆจะได้เห็นว่าบีทอดไข่จังไสเพราะว่าบีเริ่มเฮ็ดงานเป็นเชฟเนี่ยจากเริ่มจากการทอดไข่เนาะจ้ะกะสิมีทุกปีแต่ว่าบีเฮ็ดได้ปีเดียวแล้วปีต่อมาเสียก็ติดเอ้ยก็มีโควิดปีที่3ก็โควิดปีที่4ก็คือปีหน้ากะ หวังว่าสิบ่มีหยังเกิดขึ้นเนาะแล้วก็มันสิเป็นแบบพวก air show เนาะจ้ะทุกคนจ้ะเป็นพวก air show มันเป็นงานที่แบบว่าการกุศลทุกประเทศเขาสิมาแล้วเขาก็ต้องซื้อพวกคนธรรมดาก็ต้องซื้อเข้าไปเฮามีสิทธิพิเศษเขาทำอาหารเฮาได้เขาฟรีเนาะจ้ะเนาะคือถือว่าดีทั้งในทำอาหารทั้งในแบบเดินดูงานเดินเที่ยวงานทุกคนจ้ะม่วนคักม่วนอีหลีค่ะ หวังว่าบีจะได้พาทุกคนย่างไปเบิ่งเนาะแบบว่าชอบเพื่อนๆเนาะรอบๆ แล้วเงินดีค่ะเงินดี
Where it is, affect you.
เพราะว่ามันบ่ได้ว่าเงินดีหรอกก็เงินปกติแต่ว่า ชั่วโมงการทำงานของเรามันยาวเนาะเพราะว่า เพื่อนๆเพื่อนๆพี่ๆที่ว่าอยู่อังกฤษน่ะสิฮู้ว่าเฮาอะเฮ็ดงานอยู่อังกฤษเฮาทำงานเป็นชั่วโมงเนาะจ้ะเนาะ ส่วนมากที่เฮ็ดงานเป็นชั่วโมงของบีกับเฮ็ดงานเป็นชั่วโมง กะ งานไหนที่ว่าเป็นงานสบายนะกะงาน long hour ก็คือแบบ เป็นจั่งใดล่ะ อันเฮ็ดงานหลายๆชั่วโมงเนาะ แบบหลายๆชั่วโมงจ้ะก็สิดีต่อเฮาเพราะว่าเฮาก็ได้เงินทุกชั่วโมงทุกชั่วโมงของเฮาก็ถือว่าดีค่ะกะ จองอัน ทางบริษัทของบีก็ book มื้อไว้แล้วเนาะบีก็มีมื้อไว้แล้วว่าบีเฮ็ดงานกี่มื้อกี่มื้อนะเดือนนั้นเนาะก็คือว่าโอเคเลยค่ะ เดือนนั้นก็สิแบบเป็นเดือนที่สบายทั้งม่วนทั้งได้เงินเนาะก็ถือว่าดีสำหรับบีค่ะทุกคนจ๋า
So far. It's very slow.
หวังว่าสิเป็นปีเด็ดหวังว่าสิเป็นปีที่ว่า มีสามารถเก็บเงินได้เนาะ ทุกปีเนี่ยเฮ็ดงานมาเก็บเงินได้ทุกปีแต่ว่า มันบ่ค่อยดีเพราะมันเป็นโควิด งานที่ว่าเฮาสิได้เฮ็ดจั่งซี้มันก็ ถูก cancel ไปเนาะยกเลิกไป
Screen was about a millimetre off.
ถ้าปีหน้าทุกอย่างกลับมาเป็นปกติเนี่ย สู้ไปเลยค่ะหวังว่าร่างกายสิสู้ได้ แต่ว่าบีก็บ่รู้ว่าสิสู้ได้หลายปานใดเพราะเจ้าของก็ป่วยเนาะเป็นไทรอยด์ก็บอกไปเพิ่นไปแล้วเนาะ ข้อนี่คิดว่าเจ้าของดีขึ้นก็บ่ได้ดีขึ้นเด้ค่ะทุกคนจ๋า ปีหน้ามาเนี่ยคุณหมอบอกให้ว่าอยากให้ผ่าตัดละ โอ้ยทรมานอีกแล้ว
Comfortably, O'Sullivan's highest break of the afternoon for the third time he leads. It was 1-0.
จั่งใดก็ต้องสู้เนาะว่า คนข้างหลังรออยู่ แฮ่แต่บีเป็นลูกผู้เดียว เป็นลูกสาวเดียวอีกปะนี่ใครสิเบิ่งพ่อเบิ่งแม่ถ้าเจ้าของเป็นหยังไปเนาะก็ต้องเบิ่งเจ้าของนำล่ะ ดูแลเจ้าของ ถ้าเจ้าของแข็งแรงมีงานเฮ็ดให้งานใดก็ มีเงินส่งให้พ่อกับแม่เนาะจ้ะเนาะ นี่แหละความหวังของบีอย่างเดียว
Got a chip? Book a repair in just a few minutes.
แล้วก็อันนี้คือเหตุผลที่ว่าบีอยาก กลับไปไทยซุปีเนาะเพราะว่า ได้ไปเห็นพ่อเห็นแม่
Your windscreen strong again.
บ่มีคนเบิ่งพ่อเบิ่งแม่ดอกถ้าว่าเราเฒ่าไปเนาะก็มีแต่เฮานี่แหละ บีก็อยากกลับไปเจอเลาซุปีซุปีเนาะ เฮ็ดเท่าที่จะเฮ็ดได้สำหรับลูกคนนี้เนาะ ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนจ๋า อันนี้คิดว่าสิเหลือไว้ ไปกินมื้ออื่นเฮ็ดน้ำพริกดีกว่า ส้ม กินเป็นคนแพ้ท้อง แต่บ่ได้แพ้ท้องเด้อจ้ะ กินซื่อๆ เฮียดุแท้ มาเด้อมากินนำกันเด้อค่ะ ช่องของบีว่ามีหยังนะคะทุกคนจ๋าก็มีแค่นี้แหละ แต่ว่าปีคิดว่านะพูดอีกแล้ว แต่ปีคิดว่าบีหวังว่าอันกลับไปไทยนี่สิได้พาเพื่อนๆเดินไปเบิ่งรอบๆบ้านบีเนาะแล้วก็ ไปเบิ่งว่าบีกับไอ้ทอมอยู่กันจั่งใสเนาะ แล้วก็สิพาเพื่อนๆเดินไปแบบมันมาเดินประมาณเดินพาเพื่อนๆนี่แบบไปเที่ยวรอบๆพัทยาเนาะเพราะว่าพัทยาเนี่ย สิเริ่มมีคาเฟ่เปิดใหม่หลายๆอย่างเนาะจ้ะเนาะก็จั่งใดก็ปีก็สิพยายามไปให้ได้เพราะบีก็อยากไป เพราะว่า มันก็น่าตื่นเต้นอะมันมีแต่สถานที่แบบถ่ายรูปสวยๆเนาะจ้ะ ก็สิลองไปเบิ่ง มัน15 นาทีแล้วทุกคนจ๋า
To fast flowing stuff on table one, as you might
จั่งใดก็ บีไปก่อนเด้อจ้ะเด้อบีก็สิเอานี่ไปเก็บข้างล่างก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
Five frames played in just 63.